กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท้าลองท้ารวยค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณทิพย์ลดากันต่อนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Life Well ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้พูดกันค้างไว้นะคะ เกี่ยวกับตัวสำหรับไปใช้ในผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
อย่างตัวนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ใช่เป็นการรักษาให้หายขาดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เป็นการช่วยให้ระบบของร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงขึ้นต่อต้านกับโรคได้แล้วบุคคลที่นำไปใช้กับโรคเบาหวานเนี่ยวันนี้คุณทิพย์มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
case study มาเล่าให้เราฟังไหมคะ
ค่ะเยอะเลยค่ะคุณอิ๋วถ้าเวลาคงไม่พอแน่
ค่ะ ค่ะ เอาเอาแบบว่าสักเคสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> นะคะ ค่ะสำหรับโรคเบาหวานเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าเบาหวานเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
เบาหวานนี่เกิดจากตับอ่อนของเราไม่สามารถที่จะผลิตอินซูลินได้ถูกไหมคะเพราะงั้นเนี่ยน้ำตาลต่างๆก็เลยกระจายอยู่ตามกระแสเลือดนะคะปัจจุบันคนไทยเนี่ยเป็นโรคเบาหวานเยอะน้องนะ
อ๋อ อืม อืม
คู่ๆกับโรคมะเร็งเลยนะคะ
อ๋อคือต้นตอมาจากตับอ่อนอืม
ถูกข้องค่ะตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพราะงั้นเนี่ยกลไกร่างกายก็เลยมีปัญหาแต่ถามว่าไรเวลเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่รักษาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะแต่ไรเวลนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูตับอ่อน
ค่ะ อืม อืม
ให้เขาสามารถที่จะผลิตอินซูลินได้
อื
นะคะผลิตอินซูลินได้เนี่ยในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะตับของเราแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างก็พลอยดีไปด้วยเพราะงั้นโรคเบาหวานเป็นอะไรที่ใช้ได้ผลจริงๆนะคะสำหรับคนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานแล้วก็เป็นแผลเบาหวานอย่างแรงๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะรับประทานได้นะคะแล้วก็ใช้สูตรการรับประทานก็คือสองคูณสี่
ม อืม อืม ค่ะ
นะคะรับประทานเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะคะแล้วก็แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็ได้ผล
คือก่อนอาหาร ก่อนอาหารท้องว่างไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่มีระคายเคืองกระเพาะแน่นอน
ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะ
ตายแล้วอันนี้เพิ่งรู้นะคะว่าตัวตับของเราเนี่ยก็เป็นเป็นตัวทำงานที่สำคัญของร่างกายเหมือนเราของเราเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตับนี่ถือว่าเป็นอ่าเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายก็ว่าได้มีหน้าที่ที่สำคัญมากเลยนะคะคุณหญิง
อืม แต่ตับกับตับอ่อนก็คือคนคนละส่วนกันแต่ตัวตับอ่อนเนี่ยคือหน้าที่ความสำคัญเขาคือ
ค่ะคนละส่วนกัน ค่ะ
ช่วยในการผลิตอินซูลินอย่างที่บอกอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอินซูลินก็คือดูแลควบคุมน้ำตาลในในกระแสเลือด
อืมคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ดีที่วันนี้เนี่ยทางคุณทิพย์ลดาเนี่ยได้มาให้ความรู้กับเรา พอดีคุณผู้ชมได้ไปสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตัวเองมีอาการยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเริ่มว่าตับอ่อนเริ่มมีปัญหาเรามีวิธีการสังเกตเอ่อร่างกายตัวเองในเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีอาการอ่อนเพลียนะคะแล้วก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะแล้วก็เวลาที่บางคนบางท่านสมัยก่อนก็จะบอกว่าเอ๊ะปัสสาวะออกมาแล้วทำไมมีมดมาตอมนั่นนะคะ
อืม ค่ะ อ๋ออืม
นั่นนะแสดงว่าเริ่มแล้วนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะเริ่มเป็นแต่เดี๋ยวนี้คนเป็นกันเยอะมาก
ค่ะ อ่ากำลังจะถามว่าในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะถึงมีความเสี่ยงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนอาจจะต้องอายุมากๆเดี๋ยวนี้จำเป็นไหม หรือว่าในช่วงแบบเอ่อยี่สิบ กลางๆถึง สามสิบ เนี่ย ก็บางคนก็เริ่มเป็นแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากการวิจัยนะคะ คนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ย เดี๋ยวนี้อายุน้อยลงทุกวัน สมัยก่อนเนี่ยอาจจะว่า
อืม
ห้าสิบ หกสิบ เดี๋ยวนี้ สี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็ยังเป็นได้แล้วนะคะ
เป็นแล้วเหรอคะ
เป็นแล้วค่ะ เพราะว่าอาหารการกินนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้นี่คนไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม
เกิดความเครียด
อืม อืม
นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่เรียกว่าไม่ ไม่มีผักผลไม้นะคะ ไม่มี ไม่มีเรื่องของ อ่า กากใย
อืม
ต่างๆ นี่ก็มีผลในเรื่องของตับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารับประทานอาหารขยะแบบนี้มากๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ อ่า ร่างกายของเราเนี่ยไม่สมดุลในร่างกายแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เกิดสารพิษต่างๆในร่างกาย หน้าที่ตกมาอยู่ที่ตับแล้วค่ะ
อืม ตับเป็นกระตุกเป็นตัวรองรับเลย
นะคะ ถูกต้องค่ะ
นะ เพราะบอกว่าพวกจังฟู้ดต่างๆ ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะของชีวิตคนเมืองกรุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การรับประทานอะไรก็จะเลือกอะไรในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เลือกทานกัน
ใช่ค่ะ
อืม ด้วยอาจจะทำงานด้วยอะไรด้วยนะคะทีนี้เราพูดถึงในเรื่องของเบาหวานไปแล้ว
ค่ะ
ในกลุ่มของผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะ เรามีเคสไหมคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วไปช่วยบรรเทาอะไรยังไงได้บ้างค่ะ
ค่ะ สำหรับ อ่า เคสมะเร็งเนี่ย ต้อง ต้องยอมรับจริงๆว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง อ่า อินเทอร์เน็ตหรือว่าหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะคน
ค่ะ
อ่า ตื่นตัวกันมากเรื่องของโรคมะเร็ง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาตื่นตัวตอนที่มะเร็งเนี่ยเป็นอะไรที่รักษาหายนะคะ คุณผู้ชม
อืม
ไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายนะคะถ้าคุณตรวจเจอในระยะแรกๆนะคะ
อือฮึ
แต่ส่วนใหญ่เราจะมาเจอกันในระยะที่สามหรือระยะที่สี่ที่เรียกกันว่าระยะทำใจนะคะถึงตรงนั้นนี่ก็
ค่ะ อืม อืม
ก็แทบว่าจะแย่แล้ว
คือเรากว่าจะเห็นนะเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
อืม
อ่า ทิพดาก็จะมีเคสนะคะ ลูกค้าที่เรียกว่าป่วยจนขนาดที่ว่าระยะทำใจคุณหมอบอกให้กลับบ้านได้
อ่า
ก็คือไปทำใจที่บ้าน
ไป ไปรออยู่ที่บ้านเลยอืม
ใช่ค่ะไปรอที่บ้านปรากฏว่ารับประทานเอนไซม์ไลฟ์เวลปัจจุบันก็ยังอยู่ เยอะมากๆนะคะ
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นโรค อ่า เอช ไอ วี
อ๋อ เอช ไอวีภูมิคุ้มกันบกพร่องเหรออืม
นะคะอ่า นั่นแหละค่ะ อันนี้เราก็จะมีเคสอยู่นะคะถ้า
อืม
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะมีภาพ insert มาให้
เอชไอ วี นี่ เอ่อ ลักษณะของเขานี่ถึงประมาณเลเวลไหนแล้วคะที่ทานตัว
ค่ะ
LifeWell ตัวนี้
ค่ะก็คือก็ใกล้ๆระยะสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ยังยื้อต่อได้
ค่ะ ยื้อได้ค่ะ เพราะว่า อ่า ตัวเอนไซม์ไลฟ์เวลเวลาที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย หน้าที่ของเขาก็คือทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม
คนที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ย ถ้าร่างกายของเขาแข็งแรงเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ อยู่ได้มี
อืม
มีวิถีชีวิตที่ปกตินั่นแหละค่ะ ตัวไลฟ์เวลทำให้เขาแข็งแรงนะคะ
อืม
พอเขาแข็งแรงก็ยื้อชีวิตออกไปได้อีก
อืม อืมค่ะ
นะคะ สำหรับโรคมะเร็งก็เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นการรักษาให้หายขาดนะ
ค่ะ ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ทำให้ร่างกายแข็งแรง
อืม อืม
คือถ้าร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ย แล้วเขาก็จะมีแอนติบอดีในตัวเองอยู่แล้ว
อืมเขาก็จะมีแรงไปต่อต้านกับพวกโรคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นอืม
ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าจำกัดอายุไหม เอ่อ อายุเท่าไหร่ถึงจะทานได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ไม่ ไม่จำกัดอายุนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในเรื่องของการรักษานะคะ แต่ใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็เรื่องของการป้องกันด้วย เด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ ที่ ที่กำลังดูอยู่นะคะ ถ้าไม่อยาก อ่า เผชิญกับโรคร้ายแบบนี้ก็สามารถรับประทานได้ เพียงแต่ว่าต่างกันเรื่องของโดสการรับประทานแค่นั้นเอง ถ้าวันนี้เราอยากจะให้ลูกๆรับประทานนะคะ ลูกไม่กินผัก
ค่ะ อืม
อ่า ลูกไม่กินผักลูกมีปัญหาอ้าวไม่ชอบทานผักนะคะ
เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยทานผักอืม
คุณพ่อคุณแม่ทำยังไงก็ตอนก่อนนอนก็ให้ลูกทานหนึ่งแคปซูลเลยนะคะอาการที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
อืม
เวลาที่ทานไลฟ์เวลเนี่ยเขาจะมีหลับสนิท
ค่ะ อา จะเป็นยังไง?
อ่า นอนหลับสนิท
อ๋อ
นอนเต็มอิ่มตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ
อืม
ระบบขับถ่ายจะดีมากนะคะ ถ้าคน
อืม
คนที่ไม่ได้เป็นอะไร รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยจะสดชื่นอย่าง อย่างไม่เคยมาเป็นมาก่อนเลย
อืม แล้วถ้าในกรณีคนที่เป็นน่ะคะ
นะคะ คนที่เป็นแล้วเนี่ยเราก็จะดูว่าคนที่ป่วยเนี่ยนะคะป่วยระดับกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมติว่ายังไม่ถึง
เปลี่ยนแปลงยังไง? อืม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะให้ทานเช้ากลางวันเย็นนะคะ ก่อนอาหาร
อืม ค่ะ
นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าร่างกายเขาดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
อืม
อ่า อาการที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาเป็นอยู่แต่ว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ก็จะค่อยๆดีขึ้น จะรู้ตัวเลยค่ะนะคะ การรับประทานจะรู้ตัวเมื่อไหร่ก็คือต่อเนื่อง สามสิบ วันค่ะ
อืม สามสิบ วัน แต่ว่าทานไปไม่มีมวนท้อง หรือว่าไม่มีแบบว่า
ไม่มีค่ะ
ร้อนวูบวาบ
ไม่มีค่ะ
อะไรอย่างงี้ ไม่มีเนาะอืม
ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีตรงนี้จะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นจุลินทรีย์
ค่ะ
เพราะงั้นเป็น เป็นสิ่งที่มีชีวิต
อืม
นะคะ ก็เป็นอะไรที่รวดเร็วอย่างที่บอกที่เล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ แล้วในช่วง วีก แรกเนี่ย คือจะยังไม่เห็นผลชัดเจน
ค่ะ
ต้อง หนึ่ง เดือนประมาณสามสิบวัน
ค่ะเพราะว่าเพราะว่า อ่า ธรรมชาติเนี่ยค่ะ การ การฟื้นฟูร่างกายโดยวิถีธรรมชาติคงต้องให้เวลาสักนิดนึงนะคะ
อื
คือเขาจะไม่ใช่ประเทศที่ว่าเรียกว่าเป็นปฏิชีวนะ
ม แหมเพราะว่าเราก็สะสมมานานเนาะอืม
<laughs> ใช่ค่ะ บางคนเป็นเบาหวานมา ยี่สิบสามสิบ ปีบอก
อืม
ทานเอ๊ะวิกแรกให้ให้ผลอย่างนี้เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
อืม ใช่จะไปเหมือนยาปฏิชีวนะก็ไม่ได้เพราะว่าพวกนั้นเขาก็เป็นยาที่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ไป ช ทำให้ระบบ เอ่อ ตับไตของเราไม่ค่อยดีอันนี้ก็คือมาจากธรรมชาติ
ค่ะ มาจากธรรมชาติ ฟื้นฟูร่างกายจากธรรมชาติเข้าสู่ธรรมชาติ
อันนี้ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหมคะ?
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะของเราส่งออกเราก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าใบรับรองเรียบร้อยค่ะ
อืมมาตรฐานของเราผ่านอะไรมาบ้างคะ ออยอ
ค่ะ ก็ผ่าน อย.สำหรับประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสถาบันวิจัยญี่ปุ่นให้การรับรอง
อืม
องค์การอนามัยโลกให้การรับรอง
อื ม คือตัวนี้ผ่านมาแล้ว
นะคะ ค่ะ แล้วเพราะว่าเนื่องจากของเรา อ่า เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกทั่วโลก เพราะงั้นมาตรฐานการรับรองต้องได้
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงในเมืองไทยด้วยนะคะ
อืมสัญลักษณ์ฮาลาลมีไหมคะตัวนี้ อิสลามทานได้ไหม?
ตัวนี้ตัวนี้ เอ่อ เรากำลังทำเรื่องในเรื่องของการจดฮาลาลอยู่นะคะแต่ว่าอิสลามก็
อ๋อค่ะ
ก็ทานได้ เพราะว่ามีผู้ป่วยหลายท่านก็เป็นอิสลามอยู่
อืมแต่ก็จะทำตัวนั้นออกมาให้มั่นใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางท่านก็อาจจะเคร่งนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากให้คุณทิพย์ลดานะคะ ได้ฝากทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Life Well หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่กำลังชมอยู่ขณะนี้นะคะ หลายคนหลายท่านกำลังเผชิญปัญหาร้ายนะคะ ที่คิดไม่ตกว่าโรคร้ายที่เกิดกับตัวท่านเองวันนี้จะแก้ยังไงนะคะ เอนไซม์ไลฟ์เวลเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคแรงๆเลยนะคะ ที่บอกว่าโอ้โหคุณหมอบอกกลับบ้านได้แล้วอย่างนี้นะคะ วันนี้เรากล้าท้าพิสูจน์นะคะ เพียงคุณโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบปัญหาของคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่กำลังใจสำคัญที่สุดสู้ๆค่ะ
ค่ะก็อย่าเพิ่งท้อแท้หรือว่าหมดหวังนะคะสำหรับผู้ที่ตอนนี้อาจจะป่วยอยู่และรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอาจจะไม่รอดแล้วเพราะคุณหมอให้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ลองดูนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะย้ำนะคะว่าไม่ใช่เป็นการรักษานะคะแต่เป็นการช่วยให้ร่างกายของคุณผู้ชมเองเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอร่างกายแข็งแรงขึ้นเราก็สามารถต่อต้านจากโรคภัยต่างๆได้ด้วยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณทิพย์ลดาพรหมมาเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามในตัวผลิตภัณฑ์ LifeWell นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับเราได้เลยนะคะที่เบอร์ call center ของเราค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด แปด สาม ห้า แปด ห้า แปด ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์ ขีดกลาง เจ ซี ดอท คอม ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันค่ะทางช่อง JCTV เวลาเดียวกันนี้กับเรื่องราวดีๆโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ